ขอกระดิ่งกระดิ่งต้องมาอ้าวเทียนคริสต์มาสมาเฉยเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ALEXZAR Ranger อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับล็อกอินเข้ามานะครับ ตรงตามเวลาเป๊ะๆนะครับ เทศกาลฉลองคริสต์มาสนะครับ มีการแจกตั๋วกาชานะครับ จริงๆ แจกตั้งแต่เมื่อคืนตอนช่วงประมาณ4ทุ่มรอบหนึ่งด้วยนะ ถ้าเกิดล็อกอินตอน4ทุ่มเมื่อวานน่าจะได้รับกันทันนะครับในรอบแรกนะครับ กดเข้ามาแจกตั๋วเพิ่มนะครับ 5 ชิ้นนะครับ รับไปนี่มาแล้วอันนี้เกียร์ใหม่อ๋อมีเพิ่มเกียร์ธนูอันใหม่มาด้วยเนาะ1ชิ้นนะครับ ที่เหลือก็เป็นเกียร์คริสต์มาสเดิมๆนะ ซึ่งจริงๆก็เป็นเกียร์ที่ดีนะครับ หลายชิ้นแต่ไปดูก่อนว่าชิ้นใหม่มีอะไรบ้างแล้วก็มีตัวบินนะครับ มาใหม่ ตามฟอร์มนะครับธาตุแสงนะครับ ตัวบินธาตุแสงเนาะ โอเคเป็นแซนลี่นะครับ มีแพ็กเกจอีเวนต์คริสต์มาสนะครับโอเค นี่ก็ยังเหมือนเดิมพวกนี้ เรามาแอบดูก่อนอ๋อยังกดนี้ไม่ได้นะ โอเค เรามาแอบดูอะไรก่อนดี ตัวละครก่อนนะ ไหนๆเข้ามาแล้ว อดใจรนทนไม่ไหวนะ ต้องมาดูก่อนว่า มันตัวบินตัวนี้มีอะไรดีนะ อยากจะรู้ โอ้ ตัวมันเลยนี่ แซลลี่ภูตซานต้านะครับเป็นธาตุมืด ว้าวอ๋อเป็นพลังนะครับ พลังธาตุมืดตัวบิน skill กันเลยดีกว่า skill หนึ่งนะครับ ยกเลิกอมตะของศัตรู โอ้ ลดการต้านทานศัตรูในพื้นที่ โอเค ลดต้านทานศัตรู แล้วก็เปลี่ยนสภาพศัตรู โอ้ คล้ายๆเจมมืดพวกนี้เนาะ พอยิงปุ๊บทำให้ศัตรูเปลี่ยน 9 วินาที โคตรป่วน นอกจากบินป่วนบนฟ้าแล้วยังเสกข้างล่างให้ สุดโกง นะครับ โกงมาก skill ที่2นะครับ Merry Jingle Bell นะครับ เพิ่มพลังชีวิต 5 วิ เพิ่มอัตราการหลบหลีก 60% 6 วิ แล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นที่ 80% 6 วิ ว้าว ถือเป็นเขาเรียกว่า skill support สำหรับตัวบินที่ดีมากนะ เพิ่มพลังชีวิตให้อยู่อึดทนนาน หลบหลีก skill ไม่ใช่หลบ skill ดิ หลบหลีกธรรมดาทำให้ถูกโจมตีธรรมดา ยิงธรรมดาเนี่ย หลบได้ดีขึ้นนะ แล้วก็เคลื่อนที่เร็วด้วย ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นการ buff หน้าป้อมคิดว่านะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่า skill นี้อะไร โอเค เป็นตัวบินนะครับ และ โอ้โห สร้างรังโคนมีโอกาสปล่อยตัวได้ 2 ตัว <laughs> จะโกงไปไหน โอ้โห เดี๋ยวมาดู skill 9 ดาวนะครับ เฮือกสุดท้าย โอ้โห อันนี้คือดีมาก ถ้าได้อันนี้คือดีมาก ทำให้เวลาตายปุ๊บยังมีเวลาเฮือกเสียประมาณ 5-7 วิที่จะโจมตีป้อมศัตรูต่อไปนะครับ อันนี้ฟื้นฟูแร่ธาตุก็เฉยๆนะครับ พลีชีพ 2 ก็เฉยๆนะครับ อันนี้โอ้ยิงขีปนาวุธนะ ก็เป็นสายโจมตี โอเค ทั้งหมด 4 อันนี้ผมให้เฮือกสุดท้ายเป็นอันดับ1นะ ลองมาเป็นขีปนาวุธออกปฏิบัติการ แล้วก็ 2 อันนี้ห่วยทั้งคู่ ไม่แนะนำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครเล่นนะ ขอให้ได้เฮือกสุดท้ายน่าจะดีที่สุดนะครับ โอเค มาดู stat กันนะครับ สายพลังเนอะ ไม่ต้องดูอะไรเยอะ ดูเคลื่อนที่ 54 ต่ำมาก ถ้าใช้ตัวนี้คือ 1 ต้องลดแร่และเพิ่มอัตราการเคลื่อนที่นะครับ ให้เร็วขึ้นนะครับ และโจมตี 200 โอเคนะครับ ก็คือเน้นออกตัวให้บ่อยให้ไว ลดแร่เยอะๆ แล้วก็วิ่งให้ไวนะครับ ไปถึงหน้าป้อมศัตรูให้เร็ว ตัวนี้ถือว่าผมว่าโอเคนะ ใช้ได้เลย แต่น่าจะแพ้ทางไอตัวฮอกกี้นะ ที่เป็นธาตุแสงนะ น่าจะยิงล่วงเอาได้ เดี๋ยวก่อนที่จะหมุนกาชาเดี๋ยวขอมาส่องเกียร์ก่อนนะครับ นี้เดี๋ยวหมุนแน่นอน เดี๋ยวมาส่องเกียร์ก่อน ไหนวะ อ๋อ นี่ธนู ธนูพลังชีวิต อัตราโดนแน่นอน ว้าว ลดระยะ ranger เอ้ย ระยะเวลา ranger สร้างใหม่ด้วย แต่ สายพลัง ทำมาเพื่อ ให้สายพลังโจมตีโดนแน่นอน สายพลังที่มีตัว damage มีตัวไหนวะ <laughs> นึกไม่ออก เดี๋ยวนะ อ๋อ ถ้าใช้กับตัวนี่ไงบาวมายากลไง มี damage ด้วย โดนแน่นอนก็น่าจะดีมากนะครับ นี่เลยใช้กับบาวมายากลนะ โจมตีโดนแน่นอนน่าจะโอเค ไอ้พวกอนูบิสใช้ไม่ได้นะ เพราะตัวไม่มี skill โจมตีเลยนะครับ น่าจะเป็นบาวมายากลน่าจะเห็นผลที่สุดเนาะ โอเค ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่โอเคนะ แต่ใช้กับตัวได้น้อยไปนิดนึง แต่ก็ไม่แย่ไม่แย่ เดี๋ยวเราจะมาดูเกียร์ก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยน้องๆที่เล่นใหม่เนี่ยยังไม่ค่อยทราบหรอกว่าเกียร์เนี่ยที่เขารอกันเป็นปีนี่กว่าจะมีคริสต์มาสเนี่ยเขารอเกียร์พวกเนี้ยเนี่ยมันมีดียังไงนะ บางคนก็ยังไม่เข้าใจโหมีเกียร์5ดาวด้วย แต่5ดาวเนี่ยมันขึ้นเป็น6ดาวได้แน่นอนแบบไม่ต้องสุ่มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้เกียร์5ดาวพวกเนี้ยมองเป็นเกียร์6ดาวชิ้นพวกนี้ได้เลย มันคือ3ชิ้นนี้ได้เลย ซึ่งโอกาสออกเยอะมากนะครับ ส่วนเกียร์7ดาวเนี่ยดีทุกชิ้นอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันออกก็ดีอยู่แล้ว เพราะโอกาสชิ้นมันเยอะนะ ดีทุกชิ้นเลย แต่ถ้าไม่ออกเนี่ย 3 ชิ้นนี้ก็ไม่แย่ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์แต่ละชิ้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันเจ๋งตรงไหนหรอ จริงๆ 3 ชิ้นนี้ ดีทุกชิ้นนะครับ แต่ดีที่สุดคือกระดิ่งคริสต์มาสนะครับ เป็นตัวเครื่องประดับเนาะ มันเหมาะกับทุกสายนะกระดิ่งคริสต์มาสก็เลยใช้ดี ส่วนอุ้ยอันนี้ทำไมเด้งไปเด้งมา โอเคคาถาคริสต์มาสนะ จริงๆแล้วเนี่ยดูจาก stat นะ พลังโจมตีกาย พลังชีวิต ต้าน skill เหมาะสำหรับสายพลัง และให้ดีที่สุดเป็นสายว่องไวนะครับ เพราะว่าเป็นพลังโจมตีกายเนาะ สายไหวพริบใส่ไปก็ไม่เพิ่ม damage เพราะฉะนั้นเนี่ยคาถาผู้วิเศษใช้กับสายไหวพริบไม่ได้นะครับ ไม่แนะนำส่วนเสื้อซานต้าคริสต์มาสอันเนี้ย เหมือนกันนะมีพลังชีวิตหลบ skill แล้วก็โจมตีกายเห็นไหมโจมตีกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่กับสายไหวพริบไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้น2ชิ้นแรกเนี่ยคาถากับเสื้อเนี่ยใช้ได้กับสายพลังกับว่องไว ถ้าดีที่สุดน่าจะเป็นว่องไวนะครับ เพราะมีการโจมตีเพิ่มมานะครับ ส่วนกระดิ่งคริสต์มาสอันนี้ที่ผมว่ามันดีที่สุดนะเนี้ยเพราะว่ามันใช้ได้กับทุกสาย มันมีดียังไง เพราะว่าดูนะครับมีอัตราใช้ skill หลบ skill และลดแร่สูงสุดถึง 30% นะ ได้สูงสุด 30% ซึ่ง 3 stat เนี่ย มันคือ 3 stat สำคัญของเกียร์ 7 ดาว เพราะสังเกตไหมครับนี่เดี๋ยวผมจะสลับไปให้ดู พวกเกียร์ 7 ดาวที่เป็นที่นิยมนะครับอ่ะง่ายๆเลยเกียร์คริสต์มาสนี่ก็ได้โอเค ต้าน skill หลบ skill ลดแร่นะเดี๋ยวจะมีที่เขาชอบใช้กันอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้ ใช้ skill ลดแร่หลบ skill เหมือนกันเด๊ะเลย เพียงแต่ว่าเกียร์ 7 ดาวมันมี skill ที่ 4 เพิ่มมาเนาะสำหรับตรงสาย แต่ที่เขาหมุนกันมาใช้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ถ้าเป็นเกียร์ 7 ดาวอย่างเช่นชิ้นเนี้ยมันใช้กันได้กับธาตุไฟเนาะใช้กับธาตุอื่น skill ที่ 4 ก็จะไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมาใส่กับพวกแสงมืดครับ เพราะว่าแสงมืดยังไงก็ไม่เห็น skill ที่ 4 อยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ใช้เกียร์วิ่ง ซึ่ง ก็บางคนก็ไม่ได้แบบเล่น stage วิ่งนะครับ ก็จะไม่มีโอกาสได้แบบขึ้นไป top 100ต้องลงทุนเยอะได้เกียร์ พวกเกียร์แสงมืดเนาะก็จะยากนิดนึงสำหรับคนทั่วไปที่ไม่เล่น stage วิ่งแบบจริงจังลงทุนขนาดนั้นเนี่ยผมว่ากระดิ่งใช้ดี นะครับ เพราะสังเกตเนี่ยผมใช้เกียร์7ดาวเนี่ย stat 4ก็ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ มันเหมือนกระดิ่งเลยที่ใช้อยู่เนี่ยเห็นไหมครับ stat 3อันคือเหมือนกระดิ่งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าให้ดีเนี่ย ได้กระดิ่งใช้กับแสงมืดจะโอเคมากนี่ จะให้ดูเจสสิก้าแสงผมก็ใช้กระดิ่งนี่นะครับเห็นไหมครับ เพราะว่า stat มันเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกับใส่ของ7ดาวเลย เพียงแต่หาที่มันลดแร่เยอะๆ หลบ skill ใช้ skill เยอะๆหน่อย ผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ พอใช้ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยแนะนำนะครับ ถ้าน้องๆเล่นใหม่เนี่ย ถ้าหมุนกาชาช่วงนี้ หมุนเกียร์คริสต์มาสสำคัญกว่านะครับ จริงๆเกียร์ชิ้นนี้ก็ไม่เลว แต่ว่า ถ้าบี้น้อยนะครับ แนะนำเกียร์คริสต์มาสยังไงก็ work จริงๆ เดี๋ยวไหนๆก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเปิดหมุนกันเลยให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไง จริงๆผมก็ยังอยากได้อยู่เรื่อยๆนะ เพราะว่า ตัว แสงมืดมันก็มีมาเรื่อยๆนะ เราก็อยากได้มาใช้งานด้วยเผื่อได้เกียร์ที่ดีขึ้นนะครับ ก็จะยินดีมาก <laughs> มันลุ้นกัน โอ้โห หน้ากากหุ่นยนต์ ชิ้นที่2นะครับ เข็มขัดฮีโร่นะครับ โอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พูดถึงกระดิ่งกระดิ่งก็มา5ดาวก็ขึ้น6ดาวได้ที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค โอ้กระดิ่ง <laughs> double กระดิ่งเห็นไหมครับ โอกาสมันออกเยอะ แต่บางทีเขาเรียกว่าต้องดูค่านิดนึงว่ามันใช้ได้แค่ไหนนะครับ โอ้คาถาราชินีก็ไม่แย่นะ ใช้กับสายฟรีตัวทั่วๆไปได้อยู่ เล่น stage ปกติได้อยู่นะครับ เกียร์นี้ เข็มขัดโจรสลัดนะครับ โอเค รอบแรกได้กระดิ่งมา2อันนะครับ ถือว่าไม่แย่นะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นขอลืมไปนิดนึง ขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อน โอเค 2% พวกเกียร์รูดอฟศักดิ์สิทธิ์7ดาว 0.32% นะครับ ไม่เยอะนะ แต่ก็ เราไม่ได้คิดหวังขนาดนั้น <laughs> เราหวังแค่เราได้ กระดิ่งก็พอนะครับ ไม่หวังสูงนะครับ โอ้ได้ชุดซานต้าก็ไม่แย่เห็นไหม ได้อยู่กระดิ่งอีกแล้ว โอ้โหถุงมือราชินีก็ไม่แย่นะครับ ใช้ได้ นี่คาถาก็คือคาถาคริสต์มาสนะครับ ลูกแก้วโอกาสออกเยอะมาก โอ้โหได้เสื้อซานต้ามาเลยนะครับ รอบนี้เสื้อซานต้ากับนี่ออกมา2อันนะ นี่ได้กระดิ่งมา1อันนะครับ โอ้โห ต่อนะครับ ต่อนะครับ อีกรอบนะครับ ไปดูเลย เป็นยังไงบ้าง มาเลยดีกว่าเสื้อสายฟ้า โอ้ลูกแก้วไม่อยากได้ โอ้โหรอบนี้3อันยังไม่ได้ได้กระดิ่งมาแล้ว โอเค เสื้อซานต้า ขอกระดิ่งอีกได้ไหมโอ้เป็นเสื้อซานต้าอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าได้กระดิ่งมา1อีก1อันนะครับ เดี๋ยวจะลองอีกสักครั้งเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ จริงๆก็อยากจะไปหมุน Ranger ด้วยตัวเหมือนกัน เดี๋ยวต่อจากนี้ เดี๋ยวไปต่อกัน เดี๋ยวรอนี้กัน อยากได้กระดิ่งอีกสักอัน2อันเนาะ โอ้ได้ชุดซานต้ากระดิ่งโอเค กระดิ่งอีกแล้ว โอเค เฮ้ย โอเคมาก เข็มขัด โอ้เล่าปีอันนี้ห่วย โอเค ประมาณนี้คร่าวๆก่อนนะ อยาก ลุ้นอันนี้จังเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้โอกาสมีไหม มีเพิ่มโอกาสหรือเปล่า 2% นะ โอเค เรามาลุ้นที่ตั๋วก่อนเลยนะครับ 5 ใบนะครับ รอบแรกนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง จะมาหรือเปล่า มาไหม <laughs> โอ้โห นักท่องเวหา อีกครั้งนะครับ เป็นตั๋วนะครับ มาเลย มาไหม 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 พูดไหม พูดแซลลี่ไหม โอ้โห กะลาสี โอ้โห ต่อนะครับ กดไปเลย โอ้ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย 7 ดาว ไปย่อยทิ้ง โอ้ มา ต่อ มา มาเลยไหม นักโตขึ้น ไม่เอาไป ไปต่อ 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 โอ้โห ขนแอปเปิลไม่เอา ไปต่อ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เมา โอ้โห เซลลี่ โอ้โห มาลาคัสเลย ต่อนะครับ โอ้ ไป ดูซิ ดูซิ มา พูดเซลลี่ พูดเซล โอ้โห อัปลักษณ์มาก ไม่เอา ไปต่อ ต่อ ต่อ มา เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง โอ้โห เอ็ดเวิร์ด โอ้โห พระเจ้าช่วย ต่อ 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 อีก 5 นะครับ สุดยอด สุดยอด เป็นยังไง พูดแซลลี่ โอฮิเมะ พี100ไปแล้ว ย่อยทิ้งแน่นอน เฮ้ย ป้า โอ้ มาร์ชเมลโล่ เดี๋ยวออกก่อนแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าทำไมโอกาสมัน 2% มันเยอะนะ ทำไมมันต้องได้สิ ไป โอเค ไปเลย โอ้ แมวกวัก เฮ้ย แมวกวักต้องมาแล้ว ไป กดเลย โอ้ย ปิดตามูล ไปต่อนะครับ โอ้โห ยาวไป ยาวไป โอกาส drop นะครับ เป็นยังไงบ้าง ต้องมาลุ้นดูนะครับ ตอนนี้ ใจเย็นๆ มา โอ้โห หัวขาวๆ มูลนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยากได้แซลลี่ อยากได้แซลลี่นะครับ เหลืองๆถือกระดิ่ง โอ้โห ไม่ใช่แซลลี่อย่างนี้เซ่ ไปต่อนะครับ ไปต่อ ไปต่อ มา จะมาเลยไหมล่ะ จะมาเลยไหมล่ะ มาเลย เฮ้ย ทำไม7ดาวเลียวนัด เอาเลียวนัดมาใส่ในตู้ทำไม เปลืองตั๋ว โอ้โห มาเลยดีกว่า 2% ก็เยอะนะ มาเลย โอ้บิดลูกโป่ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้า ต่อ ไหนๆก็นี่แล้ว อะไรกันเนี่ย โอ้โห นี่เทศกาลเผาตั๋วชัดๆนะครับ ไป มาเลยไหม ทหารยามไหม โอ้โห เริ่มท้อแท้ ไปต่อนะครับ ยัง ไปเลย โอ้ ล็อกเก็ตชาว ไปต่ออีกนะครับ โอ้โห เริ่มกุ่นๆแล้ว ตั๋วจะหมด เฮ้ย เหลืออีกประมาณ 5-6 รอบได้มั้ง ดูซิ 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 จะมาโอ้เทพประยุทธ์ โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราต่อนะครับ ต่อนะครับ มาไหม มาไหม พูดเซลลี่ พูดเซลลี่ มาโอ้เลนแรปเตอร์ โอ้เหลืออีก5ครั้ง เดี๋ยวนะใจเย็น ใจเย็น ยกเลิกบ้าง ยกเลิก ใช้สูตรยกเลิกบ้าง ไม่รู้กี่ครั้งรู้กดไปเลย ไป มา ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ขอเถอะ ตัวเดียว ตัวเดียว โห ช็อกโกแลตเค้กบาวนะ ไปต่อ เฮ้ย ดูเป็นแบบนะ ช็อกโกแลตเทศกาลแล้ว น่าจะคริสต์มาสหรือเปล่า ต่อไป กดได้ดีกว่า พระเจ้า รถขนแอปเปิลเดนิสนะครับ เหลืออีก3ครั้งสุดท้าย สำหรับตั๋วนะครับ มานะครับ ขอเถอะ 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 ให้มันจบจบไปนะครับ ไม่เป็นภาระต่อรูบี้ <laughs> วันนี้ โอ้ อีก2ครั้ง เฮ้ย 2ครั้งก็มีโอกาสนะ 2ครั้งก็มีโอกาส ยังให้ความหวังตัวเองอยู่นะครับ เฮ้ย เพิ่งเปิดเซิร์ฟ เพิ่งเปิดเซิร์ฟ ให้มันออกง่ายๆ โอ้โห เอ็ดเวิร์ด มาตะกี้ก็ตัวหนึ่งนะ สุดท้าย ท้ายสุดนะ เราจะลุ้นจนหยดสุดท้าย <laughs> พระเจ้า พระเจ้า จอร์จ เราอยากเก็บบี้ไว้หมุนเกียร์มากกว่านะ จริงๆ ขอโปกอฟ KSM นะครับ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เดี๋ยวจะลองสักครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวขอยกเลิกสัก5ครั้ง 5ครั้งนะ 2 3 4 5 แล้วก็ไปเลย ไปเลยนะครับ ขอเลยได้ไหมอ่ะ ตั๋วก็จัดไปเป็นร้อยแล้วเมื่อกี้ อันนี้ขอได้เลยนะ please please โอ้ เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด โอ้ หมาป่า โอ้ คีย์บอร์ด เกรียนคีย์บอร์ด โอ้โห โคนี่ ฟอนสบู่ บาวนี่ผจญภัย ดัมบี้ หัวขโมย จบเกม เดี๋ยวนะครับ เปอร์เซ็นต์มันสับขาหลอกฉันหรือเปล่าเนี่ย 2% เนี่ย โอ้โห เดี๋ยว มา ต้องได้แล้วงานนี้ รู้สึกตังยิดตังยิดนะครับ โอ้โห ยกเลิกก่อนเลย 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้ง 7 8 9 และ 10 แล้วก็ไปนะครับ อันนี้ สูตรเสิร์ชอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> สูตรนี้คือสูตรกูอยากได้นะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ต้องมีสูตรใดๆนะครับ มันเป็นความเชื่อล้วนๆ ฮิมเมะ มาทำไมเยอะแยะ หัวขโมย เฮ้ย ซ้ำป่ะเนี่ย เมื่อกี้ก็หน้าตานี้ ฟิชชู โอ้ เมอรี่ จบแล้ว รู้สึกเลย รู้สึกเลย จบแล้ว ว่าแล้ว แดเนียลมาทุกรอบ โอ้โห เว้ย จิตใจทำด้วยอะไรนะครับ โอ้โห ร้องซีดเลย ไม่ได้ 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 อันนี้เราขอลองหลายๆสูตร ดูเปอร์เซ็นต์ปุ๊บกลับมาหมุนปั๊บ อันนี้ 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 สูตรคล้ายๆตอนหมุนกบ9ดาว ลองดู ลองดู หลายสูตรเหลือเกิน ดูซิเป็นยังไง ต้องมา โอ้โห ชาเมื่อกี้เป็น8 7 เป็น8ดาว แมวกวัก โอ้ โอ้ อลิสขาล็อก โอ้ ดำน้ำกู้ภัย โอ้ คีย์บอร์ดมาเยอะเกิน โอ้ ลูกโป่ง จบข่าว เฮ้ย มันทำร้ายจิตใจเกินไปนะ เดี๋ยวขอแอบไปดู อะไรนะ เปอร์เซ็นต์ภารกิจนิดนึงนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง โห เยอะเชียวตอนนี้ ขอแอบดูนิดนึงนะ อ๋อ นี้มี special ยังมีอยู่นะ quest ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันตรงนี้ว่ายังไงบ้างนะครับ มันต้องเท่าไหร่นะ ต้องเยอะกี่ครั้ง 7 ครั้งป่ะ ที่จะได้ หีบกาชา ใช่ไหม อันต้ากาชา แล เกียร์ โอเค อันนี้ 10 แล้วหมุนอีก 5 ก็จะเป็นพอดีนะ แต่จะไปเปิดกาชา แล้วในนี้จะมีอะไรบ้าง ถึงกาชามันก็มี พวกเอเลนสินะ <laughs> เอามาทำไม ไม่อยากได้แล้ว มีครบแล้ว แต่อันนี้คือ ก็อยากได้แซลลี่อะ <laughs> ต่อ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไปเลย อันนี้นะ ต้องมาแล้ว มาเลยดีกว่า กดมา มัดเมลโล่ แชมเปญ ดัมบี้ อ้าว มาแล้ว โอเค ขอแคปไว้ก่อนนะ ชิง แล้วก็ไปต่อ เจสสิก้าแดง แล้วก็ เอ็ดเวิร์ด พอใจแล้ว 7 ดาวอะไรก็ช่างมันเถอะ พอใจแล้ว ฉันได้อันนี้ โอเค ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งถึงจะหมุนหลายรอบเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะหมุนทิ้งทวนอีก200ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ได้กระดิ่ง ไม่ได้หวังอะไรเยอะ หวังแค่กระดิ่งนะ กระดิ่งใช้งานได้ ไปเลย โอ้ชุดซานต้า อ้าว 7 ดาว เทียนคริสต์มาส มาได้ไงเนี่ย เห็นไหม มันมาเกินความคาดหวังนะ มันจะโอเคมาก ไปเลย ขอกระดิ่งได้ไหม โอเค ได้กระดิ่งแล้ว พอใจ รอบนี้ถือว่า โอเคนะ ฟุกฟุก อยากได้กระดิ่ง แต่ได้เกียร์7ดาวมาด้วยนะครับ ถือว่าพอใจมากๆนะ อย่าไปคาดหวังแล้วมันก็จะรู้สึกดีเองนะครับ ถ้าคาดหวังเยอะแล้วมันจะเสียใจนะครับ ตอนนี้ เกียร์ที่กีได้มาน่าจะเป็นอันนี้นะครับ เพิ่มพลังโจมตีกาย พลังชีวิต แล้วก็เพิ่มความแม่นยำทักษะนะครับ สำหรับสายพลังเนาะ เดี๋ยวไปดูในเกียร์ดีกว่าเยอะมากเมื่อกี้ นี่เลย ใช่เลย ขอล็อกไปก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับ เป็นเกียร์ที่ดีนะ จริงๆผมใช้อยู่กับ อนุบิสนะ จะไม่ผิดนะอันนี้ ใช้กับ ไม่ใช่เนาะ ใช้กับอันนี้ ใช้เทียนคริสต์มาสกับตัวเจ้าบราวน์นะครับ มายากลนะ เพราะมีอัตราความแม่นยำทักษะด้วย ทำให้โจมตีและแม่นขึ้น ถึงจะไม่ได้โดนแน่นอน แต่ก็เพิ่มโอกาสขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ แต่ถ้าเทียบเกียร์อันเนี้ย ไอตัวธนูเมื่อกี้น่าจะดีกว่านะ จริงๆ ผมว่าออกธนูมาแล้วดีกว่านี้ รู้สึกว่าเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย มีอัตรา Ranger ใหม่ด้วย พลังชีวิตก็มี และช่องสุดท้ายที่เพิ่มเนี่ย ก็เอาพลังโจมตีก็ได้ เพราะว่าสายพลังก็พลังไม่โจมตีไม่ได้แรงมากอยู่แล้วเนาะ เน้นโดนให้ stun โดนให้ติด status ต่างๆดีกว่า นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ เดี๋ยวต้องขอตัวไปเคลียร์เกลียด้วย เกลียนี่เยอะมากเป็นพันชิ้นเลย ทะลุ700นี่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว โอเค ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาถึงบัดนี้ถึงตอนท้ายๆคลิป ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ